สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาสวนน้อยจ้า นี่จะได้มาเก็บเมล็ดพันธุ์ของมะเขือบราซิลเลยจ้าเพื่อนๆ หัวเพิ่นงามบ่จ้า นี่จ้า จะได้มาเก็บหมดเลยนี่ เบิ่งนะ ใบเพิ่นเหี่ยวเฉาหมดแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า จะได้เก็บ นี่จ้า ก็จะเป็นบริเวณที่เอาบวบออกไป เพื่อนๆ จำได้บ่น้อ นี่จ้า แถวนี้จะก็จะเป็นต้นบวบเนาะ ใหญ่ๆ นี่ เนี่ยได้เอาออกไปแล้วจ้า เราก็จะพักดินไว้จัก 3-4 มื้อ หรือแล้วแต่มื้อใดพวกสุว่างก็จะได้มาเอาผักใหม่ปลูกจ้า นี่จะแห้งเหี่ยวบ่จ้าเพื่อนๆ เนี่ย บ่มี เบิ่งบักบวบเห็นบ่ ที่เอาออกไปนะ ก็เอาตากแดดไว้ตรงนั้นเลยจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ เบิ่งต้นผักบุ้ง เบิ่งนะจ้า เนี่ยบริเวณนี้ก็ว่าง ได้ว่างแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเอาเก็บเมล็ดพันธุ์มะเขือบราซิล แล้วก็จะหาผักใหม่มาปลูกจ้า นี่ก็จะเป็นบรอกโคลีกับกะหล่ำปลีดาวเนาะจ้า อยู่ในนี่ล่ะ จะเป็นถั่วลันเตาจ้าเพื่อนๆ ต้นถั่วลันเตาเนาะ ลงคลิปให้เบิ่งดูอยู่จ้า ต้นเพิ่นก็งามอยู่ นี่ก็จะเป็น แต่ก่อนนี่จะเป็นหม่องแตงกวาจ้า เนี่ย ทันได้มามีเวลารื้อ เดี๋ยวไว้มื้อหน้าก่อนจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นผักหัวไชเท้าสีขาวจ้าเพื่อนๆ นั่นพริก ก็ทันได้มารื้อเพิ่นดอกจ้า ปล่อยเพิ่นไว้ก่อน นี่ต้นนั่นหมากฮุ่งน้อย บ่รู้ว่าจะรอดบ่ เบิ่งนะ เพิ่นน่ะ ตัดใบออกให้เพิ่น เพื่อนๆ ถ้าเพิ่นรอดเฮาก็ได้กินละปีหน้า ถ้าบ่รอดก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดแล้ว ปลูกใหม่จ้า เพาะใหม่จ้าเพื่อนๆ นี่จ้า บ่มีหยังงามๆ ให้เบิ่งดอกจ้าช่วงนี้ นี่จ้า มีบริเวณสวนน้อยๆ นี่จ้า แล้วสุก็จะได้มาหาผักมาปลูกเรื่อยๆ จ้า เฮาก็จะได้มีกินไปเรื่อยๆ เนาะ บ่ต้องซื้อเพิ่น มื้อนี้ก็จะได้มาเก็บเมล็ดพันธุ์ของบักเขือบราซิลจ้าเพื่อนๆ เนี่ย เบิ่งเด้อ เก็บจั่งซี้เพิ่นสิเก็บได้บ่ นี่แหละ คือบักเขือบ้านเฮานี่ขมๆ เด้อจ้าเพื่อนๆ นะ นี่จ้า อันนี้กินได้จ้ะเพื่อนๆ กินได้ แต่ว่าก็แข็งอยู่ กินได้จ้าเพื่อนๆ เก็บหน่วยนี้เอาไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้าเพื่อนๆ ไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แข็งอยู่เด้นี่เนาะ บ่ได้เอากรรไกรมาจ้ามื้อนี้ เก็บจั่งซี้โลดเนาะ จ้ะเพื่อนๆ เก็บเมล็ดพันธุ์อันของอันมะเขือบราซิลแล้วพวกสุก็สิกลับบ้านแล้วจ้า นี่จ้ะ จะไปผ่าแล้วเอาเมล็ดเพิ่นไปตากแดดไว้จ้า จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ฝากติดตาม และเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ